สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมก่อนอื่นก็ขอขอบคุณลูกค้านะครับผมที่เพิ่นทำการเอฟไว้นะครับผมตอนนี้เกือบ ยี่สิบ กระถางแล้วนะครับผมที่ทำการสะสมไว้ว่าติดวันหยุดนะครับผมเดี๋ยวไปรษณีย์ทำการนะครับจะทำการแพ็คจัดส่งไปให้เพิ่นเลยนะครับผมแล้วสำหรับคลิปนี้นะครับผมยังมีบอนสีทางฝั่งนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะเลือกเอาบอนที่ราคาเบาๆนะครับผมเผื่อใคร ที่ติดตามอยู่ อยากปลูกบอนสีแต่ว่า อยากได้ต้นราคาย่อมๆนะครับผมเนาะจะพาให้ทุกท่านนั้นมาชมทางนี้กันนะครับผมผมมีพญาเสวตด้วยนะครับผมนานๆมาทีเนื่องจากเขาเป็นบอนที่เลี้ยงค่อนข้างที่จะโตได้ช้านะครับผมทุกท่านเป็นทรงพุ่มที่น่ารักนะครับผมสำหรับกอนี้นะครับผมมีจำนวนประมาณยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมนี่ครับเป็นต้นเล็กๆนะครับผมที่งอกขึ้นนะครับผมทุกท่านสำหรับกอนี้นะครับผมใครชอบต้นไม้ที่อ่าไม่ใหญ่มากนะครับผมเนาะกำลังน่ารักนะครับกอนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบรวมส่งนะครับผมใครที่ชอบพญาเสวกะนานๆมาทีนะครับผมทุกท่านเนื่องจากเป็นบอนที่เลี้ยงค่อนข้างแต่กอช้านั่นเองนะครับผมไปต่อกันที่บอนสีที่หายากๆกันอย่างเช่นบอนสีเป็นบอนสีอุสามณีนะครับผมต้นนี้นะครับผม สำหรับบอนสีอุสามณีกระถางนี่นะครับผมมีอยู่สองต้นนะครับผมเนื่องจากต้นนี้เนื่องจากต้นนี้นะครับผมตอนผมซื้อมานะครับผมราคาแพงมากนะครับผมตอนนั้นนะครับ ซื้อมาต้นเดียวก็ห้าร้อยแล้วนะครับวันนี้วันนี้นะครับผมมีงอกหน่อเพิ่มขึ้นหนึ่งหน่อนะครับจะให้ราคาพิเศษแบ่งปันกันไปเลี้ยงนะครับอยู่ที่หกร้อยรวมส่งเท่านั้นนะครับผมใครที่อยากได้บอนสีอุสามณีนะครับผมกับมีต้นนี้นะครับมาแบ่งนะครับ อันนี้จะเป็นบอนโบราณบอนใบยาวตัวหนึ่งที่สวยงามนะครับผม ถึงว่าจำนวนต้นจะน้อยแต่ว่าเป็นบอนที่มีหัวนะครับเลี้ยงไปสักพักมันก็จะแตกกอเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่าบอนตัวนี้เป็นบอนที่หายากกันเลยบอนตัวนี้เป็นบอนที่หายากนะครับควรเก็บสะสมไว้นะครับ มาต่อกันที่บอนสีที่หายากขึ้นไปอีกนะครับผมตัวนี้กะ นักสะสมเขาเก็บกันอยู่นะครับผมเนื่องจากบอนตัวนี้เป็นบอนที่แผลงมาจากบอนสีกวนอูอีกทีหนึ่งนะครับผมนี่คือบอนสีกวนอูแผลงนะครับผมบอนสีกวนอูแผงนั้นเขาจะมีลักษณะพิเศษตรงที่คล้ายๆไม้ป้ายนะครับผมเนาะมีสีเขียวตัดกับสีแดงซึ่งเป็นเอกลักษณ์สวยงามมากๆเลยนะครับผมครับยอดที่งอกขึ้นมาใหม่จะเป็นลักษณะเหมือนไม้ป้ายเลยนะครับผมสำหรับกระถางนี่เป็นไม้ค่อนข้างที่จะหายากมีจำนวนต้นอยู่ประมาณเกือบสิบหน่อนะครับผม นี่ครับมีประมาณสิบกว่าหน่อนะครับมีการแทงยอดขึ้นต่อเนื่องนะกอนี้จะขายอยู่ที่หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผม นานๆมาแบ่งทีนะครับสำหรับบอนสีกวนอูแผงสำหรับนักสะสมไม้หายากกะมีกระถางนี้มาแบ่งนะครับวันนี้ สำหรับใครที่ชอบบอนสีกวนอิมอันนี้ก็เป็นไม้แผลงตัวหนึ่งที่กำลังจะกลายเป็นปีกนางฟ้าแล้วนะครับผมทุกท่านวันนี้หาของแบบแปลกๆแผลงๆหายากๆมาให้ชมกันนะครับผมอันนี้คือบอนสีกวนอิมกำลังจะแผลงเป็นปีกนางฟ้านะครับเพราะว่าเพราะใบเพิ่นเริ่มเรียวยาวแล้วนะครับผมกอนี้ได้ประมาณสิบต้นนะครับผมนี่ครับเป็นกอขนาดกลางนะครับผมทุกท่านกอนี้จะขายอยู่ที่สี่ร้อยรวมส่งนะครับผมแล้วถ้าใครอยากได้บอนสีกวนอิมก็มีกอหนึ่งนะครับมาแบ่งอยู่ทางนู้นนะครับผม สำหรับใครอยากได้บอนสีกวนอิมกระถางนี้จะขายอยู่ที่สามร้อยห้าสิบรวมส่งนะครับผมเป็นฟอร์มที่เล็กกว่าบอนสีที่กำลังกลายเป็นปีกนางฟ้านะครับผมทุกท่าน มาดูจำนวนต้นของเขานะครับสำหรับจำนวนต้นของเพิ่นก็ประมาณ สิบกว่าต้นนะครับผมทุกท่านนี่ครับ กำลังเป็นไม้ที่กำลังมีหน่องอกขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านเป็นไม้ฟอร์มโกกำลังโตนะครับ ชอบไม้พื้นใบสีขาวก็ มีกอนี้มานำเสนอนะครับราคาไม่แพงมากนักนะครับผม มาต่อกันด้วยไม้โบราณตัวนี้นะครับผมเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับผมสำหรับบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์กระถางนี้นะครับเป็นบอนที่มีหัวสีค่อนข้างที่จะเข้มนะครับผมท่านเป็นไม้ที่งอกขึ้นมาใหม่กอกำลังสวยเลยนะครับผมสำหรับกอนี้ผมจะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งเท่านั้นเองนะครับผมท่านได้จำนวนประมาณสิบกว่าต้นนะครับผม กอนี้เป็นกอที่กำลังสวยกำลังน่ารักทีเดียวนะครับผมความสูงประมาณสามสิบกว่าเซนสีค่อนข้างที่จะเข้มและกัดสีสวยมากๆเลยนะครับสำหรับกอนี้ แล้วสำหรับใครที่อยากได้พื้นใบขาวๆไปตัดกับโทนสีอื่นนะครับผมท่านอันนี้จะเป็นบอนสีอีเหนานะครับผมสำหรับบอนสีอีเหนากระถางนี่ก็จะให้ราคาพิเศษไปเช่นเดียวกันนะครับผมอันนี้อยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับมีประมาณสิบกว่าหน่อเลยนะครับผมทุกท่านเป็นไม้ที่มีหัวนะครับผมการที่เราดูว่าบอนสีมีหัวนั่นก็ดูง่ายๆดูจากสีสันของเขานะครับผม นี่ครับกัดสีสวยมากเลยนะครับผมสำหรับกอนี้ราคาก็บ่ได้แพงมากนักครับผม หรือว่าใครอยากได้บอนสีปีกนางฟ้ากอน้อยๆน่ารักนะครับผมกอนี้จะขายอยู่ที่สองร้อยรวมส่งนะครับนี่ดอกมันกำลังงอกขึ้นมาเลยนะครับมีประมาณ ห้าหก ต้นนะครับผมทุกท่านเป็นบอนที่มีชุดหัวนะครับสำหรับกอน้อยๆกอนี้นะครับผม แต่ว่าถ้าใครอยากได้กอใหญ่ๆไซส์อลังการกอนี้นะครับผมเพิ่นจะแผงเป็นเจ้ากรุงลงกาแล้วนะครับผมทุกท่านอันนี้จะเป็นบอนสีกวนอิมนะครับผมลักษณะการแผงของเพิ่นจะดูง่ายๆนะครับผมลักษณะการแผงของเพิ่นนะครับผมเนาะจะเปิดสะดือเป็นจุดสีแดงตรงขอบเพิ่นก็จะเปลี่ยนแปลงไปเป็นใบใหญ่นะครับผมทุกท่านซึ่งกอนี้ใช้เวลาสองปีกว่าในการ พัฒนาการเลยนะครับผมทุกท่านเห็นบ่ครับลักษณะของเพิ่นก็จะเปลี่ยนไปนะครับใบก็จะกว้างขึ้นใบใหญ่เท่าฝ่ามือเลยนะครับแต่ละใบนะครับสำหรับกอนี้นะครับผมจะแผลงเป็นเจ้ากรุงลงกาแล้วผมจะขายอยู่ที่แปดร้อยรวมส่งมีอยู่ยี่สิบต้นใหญ่เลยนะครับผมทุกท่านขอดูรูปเพิ่มเติมได้นะครับผมทุกท่านตัวนี้นี่ครับการแผลงของเพิ่นนะครับผมขอบเพิ่นจะเป็นสีแดงแล้วก็ใบจะกว้างขึ้นเรื่อยๆนะครับผมทุกท่านลักษณะอย่างนี้เป็นไม้ที่แก่จัดนะครับผม เดี๋ยวพาไปดูรายละเอียดจำนวนต้นของเพิ่นนะครับกอนี้นะครับผมเป็นกอยี่สิบกว่าต้นเลยนะครับผมมีการงอกหน่อเพิ่มขึ้นอีกนะครับผมทุกท่านในระหว่างที่ รอเจ้าของอยู่นี้นะครับผมทุกท่านเป็นกอที่ค่อนข้างที่จะคุ้มมากๆเลยนะครับผมกอนี้นะครับ ใครที่ชอบไม้อลังการถือว่าคุ้มสุดๆนะครับผมเนื่องจากเพิ่นได้ หัวค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับผมกอนี้ ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมและก็ช่วยเอฟบอนสีไปหลายเจ้าเลยนะครับผมบางเจ้าเพิ่นก็โอนเงินมาเรียบร้อยแล้วเตรียมที่จะจัดส่งใน วันที่ไปรษณีย์เปิดทำการนี่เองนะครับผมท่านมีแต่กอสวยๆทั้งนั้นนะครับที่คัดมาให้นะครับผม เอาเป็นว่าท่านใดที่สนใจบอนสีนะครับก็ติดตามไว้เรื่อยๆนะครับเดี๋ยวมีบอนมาแบ่งเรื่อยๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่มารับชมนะครับ